รายการ Motorsport Thailand ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้มอบรถยนต์ Toyota All New Fortuner สำหรับในการถ่ายทำวันเสาร์นี้ครับ พบกับภาพการแข่งขันรถคาร์ทชิงแชมป์ประเทศไทยที่ยังเหลืออยู่อีก 2 รุ่น ความเดิมเมื่อเสาร์ที่แล้วผ่านไป 1 heat ครับ ในรุ่น 125 Junior Open และก็ Junior Max นี่คือการแข่งขันรถเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ Kart Championship of Thailand 2016 ที่สนามพีระคาร์เซอร์กิต พัทยา นี่คือผังสนามให้เห็นกันอีกครั้งครับ ต้องบอกว่าคดเคี้ยวเลี้ยวมามาก ผ่าน heat ที่ 1 ต้องบอกว่าจารุจอวิเศษครับ มาเป็นคันแรกนี่คือการออกสตาร์ทใน heat ที่ 2 319 นี่ไม่ใช่ใครครับแบงก้าจากไซมอนทีม 333 นี่ก็อนักวี และก็ 315 อนันทรตั้งเดียนนาชัย และก็ 359 จารุจรวิเศษครับ heat ที่ 2 เริ่มต้นขึ้น 12 รอบท่ามกลางสายฝน เอาละครับจาก final ครับออกมาที่รอบสตาร์ทเลย ธงเขียวได้โบกสะบัดให้รู้ว่าสนามพร้อม แต่ได้มีการแจ้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า สนามนั้นเปียกแฉะลื่น ได้มีธง ส้มเหลืองให้ท่านเรียบร้อยนี่แหละครับท่ามกลางสายฝนในวันที่แข่งขัน มีฝนฤดูร้อนตกลงมาที่ภาคตะวันออก นี่คือจังหวัดชลบุรีครับพัทยา 12 รอบครับในรุ่นนี้ นี่ออกสตาร์ทไปยังไม่ครบรอบ จารุจรวิเศษครับ 359 จากทีม Mosquito Racing Team รุ่นนี้อายุ 11 ไม่เกิน 16 น้ำหนักต้องห้ามต่ำกว่า 147 ครับ หลังจากแข่งเสร็จช่างพร้อมกับรถและตัวนักแข่งทั้งชุดและหมวกทุกอย่าง
รุ่นต่อไปประกาศเล่นต่อเนื่องเหมือนกัน
ถ้าต่ำกว่าก็ถือว่า ตกตาช่าง เกินกว่าได้ครับ 149 148 ได้หมด แต่ถ้า 145 ถือว่าไม่ผ่านในรอบนั้นๆ นี่คือการแข่งขันฮิต 2 ครับ จบจากฮิตแรกต้องบอกว่าจารุตแบงเก้ นะครับแบงเก้นี่เป็นชาวฟิลิปปินส์ครับนักแข่งหญิง 2 คนรายการนี้ ก็มีหมายเลข 33 อนักวีตั้งเนียนนาชัย แล้วก็ 319 เบงเก้บุสตามาเต น่าจะเป็นฟิลิปปินส์ครับที่เขาแจ้งมานะครับ สองพี่น้องตั้งเนียนนาชัย 315 อนันทร 333 อนกวี ตั้งเนียนนาชัย ตอนนี้ 359 จารุจรวิเศษครับ อยู่หัวแถวครับ รู้สึกทิ้งห่างด้วย 319 นี่มาแล้วครับแบงเก้ หรือบังเก้ได้หมดครับ แหมภาษาฟิลิปปินส์นี่ อ่านค่อนข้างยากที่ทราบข่าวมาจากหน่วยข่าวกรองของสนามแข่ง และการนี้บอกว่าเป็นฟิลิปปินส์ครับ ไล่ติดเข้ามา ก็ยังไม่ถึงครับแค่เห็นท้ายรถจารุจรวิเศษ จารุตนี่ไต่เต้ามาตั้งแต่มินิล็อกมินิคาร์ดนะครับ ต้องเรียกว่าเติบโตมาจากการแข่งขันของ Toyota 2 Vision เด็กสร้างครับ ขึ้นมาจนมีประสบการณ์สูงขึ้นมาแข่งในรุ่น 125 Junior Open เนื่องจากอายุเกิน 11 ก็เลยต้องขยับขึ้นไป นี่แหละครับ 359 ลีลาไม่ธรรมดาครับ จารุต บังเก้ตามมาติดครับ 319 บังเก้นี่จากไซมอนเรซซิ่งทีมไซมอนนี่ก็เป็นนักแข่งรถคาร์ทในอดีตในยุค ลุ่งๆของรถคาร์ทในสมัยต้องบอกว่า 20 ปีที่แล้ว ไซมอน ฉายาเขาไซมอนตันครับมาจากสิงคโปร์ เข้ามาแข่งจากคนไทยเพราะว่าชอบรถคาร์ทอยู่สิงคโปร์ครับแล้วตอนนี้ก็มาประกอบ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถคาร์ทที่ประเทศไทย ทั้งสอนทั้งสั่งทั้งซ่อมทั้งขาย ก็เดินทาง เมืองไทยสิงคโปร์เป็นว่าเล่น รายการนี้ครับก็มี Observer จากสิงคโปร์เข้ามาร่วมสังเกตการณ์เพื่อการแข่งขันอินเตอร์จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ก็คือมิสเตอร์ฟิลิปโซ International Observer เข้ามาสังเกตการณ์และก็ให้ข้อมูลสำหรับทีมจัด ยังไม่มีอะไรครับทุกอย่างยังเป็นไปได้14รอบ359จารุต319แบงเก้อาจจะห่างไปนิดนึงครับผู้ชมครับรุ่นนี้เนี่ยรถมี4คันก็จริงครับแต่แบ่งออกเป็น2รุ่น ในรุ่น125 Junior Open ก็มี4คัน แล้วก็ในรุ่น Junior Max ก็มี3คัน มีแบงเก้อนันทรกับอนกวีส่วนจารุตนั้นโดดเดี่ยวอยู่ในรุ่น125 Junior Open มีหม้อน้ำด้วยนะครับเครื่องยนต์125 cc ไม่มีเกียร์ครับ ลูกสูบเดียว เครื่องอยู่ท้าย
คิวที่12รอบ
จะเรียกว่าขับเคลื่อนล้อหลังถูกต้องครับ ส่วน2ล้อหน้านะครับเป็นการบังคับรถ รถรุ่นนี้เป็นรถ Open Wheel หรือว่าล้อเปิด หรือบางคนก็คิดว่านี่คือฟอร์มูล่าวันย่อส่วน นักแข่งฟอร์มูล่าวันดังๆระดับโลก ผ่านจากการแข่งรถคาร์ทมาแล้วทั้งสิ้น รถคาร์ทแบบนี้ในยุโรป ต้องเรียกว่าฮิตมาก ประเทศไทยเรานี่รถคาร์ทเข้ามาเพราะ นักบินอเมริกันครับ นำรถนี้เข้ามา ให้คนไทยได้เห็น การแข่งขันในอดีตนะครับโรงงานยาสูบสวนสามพราน นะครับปิด ที่จอดรถแข่งกัน นะครับก็แข่งกันในสนามบินก็มีนะครับสนามบินดอนเมืองสนามบินลพบุรีโอ้ในยุคนั้นต้องบอกว่า อย่างคุณสันติภิรมย์ภักดี นะครับแล้วก็ เศรษฐีฝรั่งที่เป็นเจ้าของพิซซ่า แล้วก็คุณเกรียงไกรลิ้มนันทลักษณ์ คุณมงคลเสถียรธีรกุลเยอะครับ เอ่ยชื่อมาในคุณวิกรม นี่เป็นผู้ที่ทำให้โกคาร์ทดังในยุคนั้นเลยครับ ไล่กันมาจารุตยังนำห่างๆมองดูด้านหลังแล้วก็ไม่ได้ห่วงใยครับ เบงเก้319ก็ตามมา ในสภาพในแต่ละรอบนั้นก็มีความชื้นแฉะไม่เหมือนกันเห็นจากล้อหลังไหมครับนี่แหละครับไอน้ำครับ แล้วก็การควบคุมรถนี่ต้องแม่นมาก หักเกินไม่ได้ครับพวงมาลัยนี่เหมือนกับ1 ต่อ 1นะครับต่อร้อยเลยฮะ หักปั๊บเลี้ยวเลยฉะนั้นต้องระวังครับ เลี้ยวมากสไลด์ อย่างเงี้ยครับเกาะลายไปการขับในทาง ไม่มีฝนกับทางมีฝนนี่คนละสไตล์ โอกาสลื่นได้ตลอดเวลาครับต้องแก้ไข ความรู้สึกอยู่ที่ back seat ครับหรือเบาะ ไปจับที่หลังครับได้รู้ว่ารถนั้นเกินไม่เกิน14 รอบยังเรียงรายเหมือนเดิมครับ359จารุจรพิเศษ แล้วก็ตามมาด้วย315นี่สองคนนี้ในรุ่น125 Junior Open จารุนี่ Mosquito Racing Team สำหรับแบงเก้นั้น Simon Racing Team ครับ แล้วก็อนันทรกับอนักวีนี่ พ่อเป็นคนทำทีมเองฮะ พ่อนี่ลุ้นมาสองคนนี้มาหลายปีแล้วครับ พ่อคุณแม่นี่ให้การสนับสนุนลูกอย่างดี นี่คือ Kart Championship of Thailand 2016 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทาน ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้การสนับสนุนครับ และผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขัน บริษัทบุรเทดดิ้งครับผลิตภัณฑ์น้ำดื่มตราสิงห์ โอสถสภาจำกัด ยางโยโกฮาม่าลำโพง X Mini สายการบินไทยแอร์เอเชียหัวเทียนเดนโซสนามพีระคาร์เซอร์กิต นี่เป็นการสร้างเพื่อให้นักกีฬาแข่งรถคาร์ทได้เดินทางต่อไปสู่ สนามแข่งรถใหญ่และก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตรินสีไต นะครับแจ็คแลมวาด สองพี่น้องตระกูลวงไทย นะครับตอนนี้โลดเล่นอยู่ในสนามแข่งรถประเทศไทยและที่สำคัญแซนดี้สตูวิกครับ ก็ผ่านจากรถคาร์ตอนนี้ไปโลดเล่นอยู่ในยุโรป ได้คว้าแชมป์ F3 ตอนนี้เข้าไป โปรไทยแล้วครับ ก็โดยมีการกีฬาแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุน แล้วก็ผลิตภัณฑ์คุณภาพตราสิงห์ให้การสนับสนุน แซนดี้สตูวิก ไฮเฮเนเก้ครับ เจ้าของพิซซ่าฮัทก็ให้การสนับสนุน และที่สำคัญนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขา ดูแลลูกคนนี้เป็นอย่างดีครับ ผ่านจากการเป็นแชมป์ F3 ได้ก็ใช้เงิน เยอะครับนับว่าเป็น10 ล้าน ตอนนี้เข้าไปอยู่ใน P2 แล้ว
พลลูกเตรียมตัว โชว์ในการตีให้
จารุธนี่สบายเลยฮะ ไม่มีอะไรไปยุ่งเกี่ยวเขาละ โอ้โหซ้ายนี่ออกกว้างเลยเพราะแคบไม่ได้ครับต้องปล่อยไหลตามสภาพถ้าไปหักแบบมากๆแบบถนน ไม่แฉะไม่เปียกนี่หมุนเสร็จปั๊บเข้าเกยแท็กแล้วเรียบร้อยเลยแล้วก็รับธงครับในฮีท2ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนับสนุนโดย Toyota Motorsport Fast Fun Fest Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดขับเคลื่อนความสุข TRD Auto Estate โครงสร้างอัศจรรย์สำหรับงานอีเวนท์ทั่วประเทศ